ผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในขณะนี้นะครับ เจ้าหน้าที่กำลังประกอบพิธียกฉัตรนะครับ การยกฉัตรนี้นะครับก็เปรียบเสมือนกับการติดตั้ง สายล่อฟ้านะครับ เพื่อป้องกัน ฟ้าผ่านะครับ รูปประจำทั้ง 4 ทิศนะครับ ก่อนที่ท่านจะได้เข้าไปนั่งในบริเวณประรำพิธีนะครับ แล้ว มีมนต์ขลังนะครับนี่ด้วยบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่เจียม อติสโย ซึ่ง ท่านเป็น หลวงพ่อที่เราท่านทั้งหลายเคารพบูชานับถือนะครับ การยกฉัตรนะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านพระคุณเจ้า ได้มาแจ้งว่าการยกฉัตรเปรียบเสมือนว่าติดตั้งสายล่อฟ้า เพื่อป้องกัน ฟ้าผ่านะครับในเวลาที่ มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ดังนั้นการยกฉัตรนะครับ ไม่ให้เกิดความเสียหาย ที่เกิดจากภัยธรรมชาตินั่นเองนะครับ ในขณะนี้นะครับการติดตั้งฉัตรได้เสร็จแล้วนะครับ เครนได้ ต่อไปก็จะเป็นการ อัญเชิญพระพุทธรูปประจำทั้ง 4 ทิศนะครับพี่น้องครับ
พุทธเจดีย์เรียนเชิญทุกท่านได้ สาธุพร้อมกันครับ สาธุ สาธุ สาธุ
สุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโต จะมโนกัมมังปณิทิ วัตวะ
ถ่ายรูปนี้ ถ่ายรูปนี้